สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมสีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า BMW ครับ S พัน Single R นะฮะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ แปดพัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียวนะครับ เป็นรถบ้านใช้มือเดียว จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม แต่งอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูกันเลย โอเค แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์สวย ไม่มีบุบกระแทกด้านข้างนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยครับ คันนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงข้างบนเดิมสวยครับ โลโก้ บี เอ็ม อยู่ครบครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีละลานะครับ ปลอกแฮนด์เดิม กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของเดิมครับ ไม่คด ไม่งอ กระปุกมันเบรกครับ เป็นของแต่งจาก Rizoma นะครับ ตู้ปลานะฮะ รุ่นนี้ ประกับคันเร่งครับ ตัวหนังสือไม่มีละลางนะฮะ ชุดครอบถังเดิมครับ เป็นสีเดิมนะครับ น็อตเดิมทุกตัวนะฮะ สติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งลายคาร์บอนแท้ ตัวถังนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีบุบและรักยิ้ม เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ เป็นหนังเดิม ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ ไฟเดียนท้ายสวยครับ เป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกแตกร้าวนะฮะ ด้านหน้าครับ มาครับ คันนี้เป็นชิวหน้าเดิมติดรถมาเลย น็อตเดิมทุกตัวนะครับ โคมไฟหน้านะครับ ก็จะมีรอยแตกลายมาบ้างตามการใช้งานนะครับ นี่นะฮะ กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังครับจาก Continental นะฮะ แล้วก็ล้อด้านหน้าครับ เป็นสีเดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆ เพราะนี่คือ แปดพัน กิโลเมตรแท้ครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวา ไม่มีรอยหินและลมสไลด์ ไฟทับทิมอยู่ครบ คาลิปเปอร์สวยไม่มีรอยนะฮะ คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก Evotech นะครับ ให้ดูเฟรมนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะ เดิมสวยแน่นอนครับ ไฟดิ้งฝั่งขวา โลโก้อยู่ครบครับ สีเดิมสวยครับ กันล้มแต่งแบบตรงรุ่นแบบนี้ครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ สีเดิมครับผมไม่เคยเก็บน็อตไม่เคยถอดนะฮะไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะเฟรมสวยครับคันนี้ เฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอุบัติเหตุนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งทรง Akrapovic กาดเป็นคาร์บอนแท้ครับเป็นงานเกรดพรีเมียมจาก Thunderbike นนทบุรีครับ อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังครับก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับนะครับหุ้มรัดด้วยยางจาก Continental สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายแต่งครับ เอ็ม ดี ครับมีไฟเลี้ยวในตัวครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะเฟรมสวยครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับสีเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวแฟริ่งฝั่งซ้ายสวยเช่นเดียวกันกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นโลโก้ BMW ก็อยู่ครบเลยนะฮะสติ๊กเกอร์เฟรมต่างๆนะฮะอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับดูนะฮะสวยใสเหมือนใหม่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไฟทับทิมอยู่ครบจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกฟรีค่าของเหลวนะครับทั้งคันก่อนส่งมอบนะฮะเอาเป็นว่าใครหา เอส พัน Single R ตอนนี้เหลือคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับใครหาอยู่รีบเลยครับราคาเบาๆไม่ถึง สามแสน แน่นอนรถดีเลขไมล์แท้ต้องมาที่นี่ครับ Thunderbike นนทบุรีสวัสดีครับ